สวัสดีครับแม่
สวัสดีค่ะ
เฮ็ดหยังน้อคลิปนี้คือคักอลังการแท้น้อบัดนี้
ถึงเวลานัด
ตามคำขอแมันบ่
ตั้งแต่เมื่อวานหากะเฮ็ดมื้อนี้
<laughs>
<laughs> พี่น้องคะมาค่ะพี่น้องคะบัดนี้ก็สิมาตำส้มเด้อพี่น้องคะ ตำบักหุ่งให้กินเด้อพี่น้องมาตำบักหุ่งแซ่บๆนำกันเด้อค่ะเด้อ
จ้าจ้าเดี๋ยวตาพอให้หันละคนหน่อย
ตำบักหุ่งก่อนค่ะ
เดี๋ยวเบิ่งวัตถุดิบเพิ่นพี่น้อง ป๊าดโถ่ แม่ของมันจัดใหญ่แล้วพี่น้อง โอ้ย ป๊าดพริกพี่น้อง สุดยอดสุดยอดสุดยอดเลย หวาน จัดคักปานนี้มื้อนี้จะใส่พริกจักเม็ดครับมื้อนี้ตำบักหุ่ง
ใส่เบิดนั่นล่ะ
ว้าใส่หมดนี่พี่น้อง
กินได้ก็กินกินไม่ได้ก็ทาทิม
<laughs>
<laughs> พี่น้องเอ้ย
ว่า80เม็ดคือเก่าบ่
ง่ายก็เกือบอยู่แล้วค่ะ
โอ้เกือบแล้วน้องแม่นจัดไปพี่น้องจัดไป
50-60 ก็ได้ค่ะ
สุดยอดแม่ครัวหมดน้อง เพิ่นให้เพิ่นฝานก่อนเนาะแม่เนาะ
เบิ่งเส้นมะฮูไม่คั่วมนพี่น้อง ไม่ต้องมีมีดสองคมสามคมคมเดียวก็เอาได้
คันผู้ฝานบ่เป็นตอนมันใหญ่เลยพี่น้อง
เป็นแม่ค้าได้บ่พี่น้อง
ที่เราเพิ่นมีศีลอยู่
ซื้อซอยในเด้อค่ะเด้อถ้าเปิดนะอนาคตภายภาคหน้า
เอาพี่น้องบัดนี้ ของห้ามดีนะพี่น้องแต่แซ่บของเพิ่นนี่เลยให้พี่น้องจัดตำบักหุ่งเผ็ดๆตามคำขอพี่น้อง เห็นยังอีกครับบัดนี้
ที่ย่างเนื้อ ย่างเนื้อกินกับตำบักหุ่งค่ะพี่น้องค่ะ กินแต่ตำบักหุ่งได้กระย่านเสียบท้อง
เนี่ย ย่างซีนพี่น้อง
ค่ะ ที่เสียบใส่ไม้ก็เลยหั่นตอนน้อยๆเนี่ยจักน้อยเนาะค่ะเนาะ
คนพี่น้อง บ่าวเป็ดดังไว้เพิ่นทานกาจึงครึ่งเลย พี่น้อง สดๆเลยทีเดียว ที่ว่าใส่ตำบักหุ่งเพิ่นกินกับตำบักหุ่งเพิ่นเป็นได้พี่น้องจัดเต็มจัดจุดใหญ่เลย
มาค่ะพี่น้องคะ มาบาร์บีคิวน้ำกัน
โอ้ยคนละเลียตนผู้ข้อเงียงเลยเนาะ <laughs>
<laughs> ก็เห็นอะไรเนาะ บ่แม่นจะลักเตะกันข้อกันที่
แม่เฮาบ่ได้เฮ็ดคลิปตำบักหุ่งเผ็ดๆแบบนี้มาโดนเลยเนาะ
<laughs> ทนแล้ว ก็บ่แม่นลักเตะกันข้อกันที่เจ้าสารภาพมาเร็วๆ เจ้าจะลีลาขี้ตัวข่อยได้นี่ ข่อยว่าข่อยตื่นมาข้อข่อยคือเป็นจังซี่พี่น้อง
เอ้ยสุดยอด
ก็เลยเงือดไหล
สุกแล้วไปแม่
สุกแล้วค่ะกุ้งโอเคซัมนี่ละกุ้งเผา กุ้งบาร์บีคิว
เอาเนื้อใส่ลูกบาด แวบ
ในเนื้อบาร์บีคิว <laughs> กุ้งบาร์บีคิวก็มีเนื้อบาร์บีคิวพี่น้องเอ้ย
สุดยอดเลยพี่น้อง เดี๋ยวมันสุกยังเบิ่งเนาะ
จ้ะ
เอาพี่น้องเฮ็ดหยังอยู่เลยแม่
แกะกุ้ง เด้อพี่น้องสิเฮ็ดให้เบิ่ง อันนี้คือสันหลังกุ้ง ขี้มันเราเอาออกนะคะ
ใช่อันที่พี่น้องเราเห็นมื้อน่ะมันนั่น
ก็แผ่แบบนี้ไงถ้าแผ่แบบนี้มันก็จะเห็นเส้นดำๆนี่ไงเห็นไหม
อ๋อ
เนี่ยมันเป็นเส้นประสาทกุ้งเนี่ย เส้นประสาทหรือเส้นเอ็นก็ได้มันมีเอ็นมีหยังกัดแล้วแต่เขาสิเอิ้นพี่น้อง
แต่ว่ามันฉี่มันบ่
เอาขี้มันก็ได้เห็นให้เบิ่งแล้วนี่ดิ นี่ขี้มันก็จะอยู่ตรงนี้
แต่คันเป็นไปได้ก็หาออกกินเมื่อมันยังขาวงามมาสั่นเถอะ
ขี้มันก็จะอยู่ตรงนี้ขี้มันพอผ่าลงไปอีก เขาเรียกเส้นประสาทกุ้งเนี่ย นี่เห็นปะมันก็คือขี้มัน
พี่น้องเห็นเพิ่นคิดว่าเป็นอันนั้นเนาะ
เห็นปะ
โอเคครับ
นั่นแหละ
มีทุกตัวแล้วเนาะ <laughs> คือคนเนี่ยเนาะคนมีเลือดเต็มตัวกุ้งเขาก็มีเส้นของเขาเส้นเอ็นเส้นประสาทคือกันหมด เอาพี่น้องบัดนี้เริ่มนะพ่อแม่บัดนี้
แล้วตำกุ้งสด80 เม็ด
ป้า80เลย
เอาข่อยนับแล้วเรียบร้อย
เอาคนมักย่องบ่าวเบียก็จัดคือเก่าภาค 2แม่นบ่บัดนี้80เมตรเท่าน่ะ
ภาค 2ก่อน
ใส่เดี๋ยวผมก่อน พี่น้อง
กินให้ได้เด้อ
ครับ
กินไม่ได้ก็เทถิ่ม
โอ้เตียงก็หักพอดีพี่น้อง
เอาชีย้อนใส่บึดจำบึดบึดจำบึดบึดจำบึดจำบึดจำบึด
แดกแล้วต้องตำชั่วโมงนึงแต่ว่าสีแดก
เพชรกับรับประกันเด้อ
โอ้ย
ถ้าอยาก
ว่ามันหลายก็80พุ่นละว่ากันก็ได้แห้งกับดิบผสมกัน
80มาแล้ว
ภาค 2พี่น้อง
80ทิป
ว่าได้เฮ็ดกินกับน้องม่อนสองคนจักเที่ย
80ทิป
เฮ็ดอันหลายๆเม็ดนะเฮ็ดกับหมู่เพิ่นมาเล่นน้ำเนาะ บัดนี้เฮ็ดสองเท่าอีกกันนะบัดนี้เอา
กระเทียมก็ใส่หลายๆโหลด
ใส่หลายเลย
เพราะว่า
เอาเป็นเตพี่น้องเบิ่งยาวๆไปเลยเด้อพี่น้อง
เพราะว่าญาติเขาปลูกอยู่ตลาดเยอะแยะ
เบิ่งแบบยาวๆไปเลย ไปตามเดียวกันกินสุดยอดเลยล่ะ
ขี้มือใส่น้ำแซ่บ
ใส่กรอบ
มะกอกงามนี่งามแรงตามใส่มะกอก
ยามแรงเขาเจ้าก็เริ่มขนดินกันเด้บัดนี้พี่น้องเอาพี่น้องใส่ปลาแดกบัดนี้
ปลาร้าแซ่บนัวครัวอีนางทิพย์นะคะ
บ่เพชรซูมเด้อพี่น้องมันก็เลยเฮ็ดให้ภาพมันอยาก
ใส่ปลาร้าเป็นขวดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ถ้าเราสู้นะภาพมันก็สิอยากสลัวแน่
ใส่น้ำตาลด้วย
โอเคป๊า กันบ่ซูมคงยักษ์มันก็บ่เห็นพี่น้อง
อ้าวลืมน้ำปลาพ่อ
เอาโอเค ใส่น้ำปลา โอ้ย
เห็นหุงบ่ล่ะ
เห็นครับ
ตอนนี้มันคือจังมืดแถวสายตาข่อย
เปิดแฟลชเอา ซูมมันเลยเป็นสีเลยพี่น้อง ไม่เป็นภาพออกง่ายๆจางอยู่บ่
มันก็ยังจางจัง มันเผ็ดไงมันเลยจาง บักพริกจินดาเด้อพี่น้องค่ะ มาบัดนี้
วุ้ม วุ้ม วุ้ม
พ่อเป็นแม่ค้าได้บ่
ได้
ได้อยู่บ่
เอาใส่เข้าไป กุ้งเอาไป
กุ้งบ่ใส่หลายเด้อใส่พอมันงามพอ
เออเอาที่นี่ เอาโอเคซิมมั้งเนี่ย
มาบัดนี้ ป้าตั้งแต่ซิมของกับมือสั่นหลัด
เป็นยังไงบัดนี้
ตัวแต่มันแซ่บเถอะ เกลี้ยงเลยบัดนี้ มาเด้อพี่น้อง มาค่ะมาตรงนี้นี่
คักหมดพี่น้อง
ประดับประดอยนี่ คุณ มาค่ะมาบัดนี้
มามามา จวดกันพี่น้องเลย อ่ะพี่น้อง
มาค่ะพี่น้องค่ะมาค่ะมากินน้ำกันบาทนี่ป้าพี่โท อันนี้ตามคำขอเด้อค่ะจัดให้เราเด้อ ส้มตำ80เม็ดกุ้งสดมาค่ะ สวัสดีค่ะ
พี่น้องมา ขออนุญาต
เมื่อยพี่น้องเพื่อสิได้สากนี่ หามุม เอาพ่อกิน
เอาเลย
ลุย ตำหุงเผ็ด
มาพี่น้องมา ขออนุญาตเหยียดขาด้วยพี่น้อง
เครื่องมันครบ บอกไปเลยว่ามันสุดยอด มันแซ่บ
ใจก็ยอดมาลาขี้นกนะครับ
เพราะ เขาว่าถ้าเขาขายนี่แม่ค้าและอันลูกค้าแลนใส่
มาพี่น้องฟังไทยฟังลาวทั่วโลก
มีน่าจะพินน้ำด้วยพี่น้อง
เสียงลูกข่อย
แซ่บแซ่บแซ่บ
มันกับสุดยอด
สูตรไต อันนี้คือหิวแล้วกินได้ ถ้ากินอิ่มเมื่อเช้าแล้วให้มาทำไม่ได้
ภาค 2 พี่น้อง ตำบักหุ่งเผ็ดๆ 80 เม็ด
ความอร่อยไม่ได้เป็นรองใคร กุ้งเผาเกลือ
มาละ ขี้นก
เขาบอกแล้วเขาบ่อยากพากย์ ถ้าข้อยตำเอง อะไรก็แล้วแต่ น่ากินหมด
ลองดู
ข้อยหาซื้อสะตอบ่ได้ ข้อยเลาะเบิดตลาดมื้อเช้านี้ สะตอกับปูเค็มบ่มี
เฮ้ย กับเส้นข้าวปุ้นมันก็แน่นอน
มันคือแซ่บแต่บ่
แซ่บบ่แม่ แซ่บดูดนิ้วนำ
แซ่บมะกอกไหม
สุดยอด ดูไว้ก็ได้ ไอ้ตัวมันอยู่ให้นะแม่เนาะ
ก็มามึน อย่ากวนใจเลย ถืกตบได้ กำลังแซ่บอยู่ ว้า เผ็ดเลย
เดี๋ยวเนาะ
เผ็ดแต่อร่อย เนื้อก็ตอนสุกตอนบ่สุกเด้อพี่น้อง เป็นอะไร
เดี๋ยวนั่นละ จากอากาศร่มเย็นๆ กลายเป็นร้อนแล้วบัดนี้ เอาพี่น้อง ตัวกวนมาแล้วพี่น้อง บัดนี้เบิ่ง เบิ่ง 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 <laughs> มีลูกหน่อยมันก็ธรรมดาเด้อพี่น้องเนาะ เอากินมานี่แม่เจ้า พี่ลูกมาเมีย
เผ็ดเผ็ดเผ็ดแฮง มือถือพามาดูปิดไว้ให้หน่อยลูก
เบิ่งอยู่
มันเพลง อร่อยอร่อยพี่น้องค่ะ กินจนไม่อยากพูดอะไรมันแซ่บ ข้อยบ่ได้กินตำบักหุ่งแซ่บแบบนี้มันโดนเด้อ ไปซื้อเขากินก็แซ่บคือกันนะ
อิ่มไหมแม่
พอไหวแล้วพี่น้อง พอแล้ว ลา ลาค่ะพ่อ
สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนเด้อพี่น้อง สวัสดี
สวัสดีค่ะ
ม่วนๆ